สวัสดีครับผมก็วันนี้เราก็มาเติมเกม Rollercoin ดีกว่า เพราะว่าผมทำ quest ค่อนข้างเกือบครบแล้ว แต่ว่า มันจะหมดภายในอีกวันสองวันนี้แหละ แต่ถ้าเกิดมันเลยไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ายังเติมเงินได้อยู่หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่มันจะเติมไม่ได้ละ แต่ทีนี้ quest ของผมอ่ะมันเหลืออีกอันเดียวนะครับ ก็คือจะได้ตัวขุดประมาณ สี่ร้อย T ที เอช นะครับผมก็ ก็ถือว่าเยอะมากเลย แต่ว่ามันให้เวลา เจ็ด วัน ไม่รู้ว่ามันจะนับต่อไปอีกนี้นี้หรือเปล่า แต่ว่าถึงผมไม่ได้ก็ถือว่าคุ้มคุ้มมากแล้วกับเครื่องขุดที่ที่ผมซื้อมา ราคาก็อยู่ประมาณ ห้าพัน บาท ห้าพัน กว่าบาทขึ้นอยู่กับราคา ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะเขียนคำนวณตอนเติมเงินแล้วกันอันดับแรกเลยก็เดี๋ยวผม ผมเปิดบัญชีกับ บิทคับ ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนเงินเข้า บิทคับ ก่อนนะครับผม แล้วพอเมื่อโอนเงินเข้า บิทคับ แล้ว แล้วเราก็ถึงจะเอาเราก็จะไปแลกเหรียญเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยเข้าไปในเกม เพราะว่าผมคำนวณแล้วว่าถ้าเราเอาเอาไปซื้อเหรียญ Dogecoin อ่ะ ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมมันถูกมากเลยนะ ห้าเหรียญ Dogecoin อ่ะ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทไม่เกินเนี้ย ค่าธรรมเนียมแบบถูกมากเลยนะครับ ในการโอนโอนเข้าไป แต่ถ้าเทียบกับการแลกเปลี่ยนเอา Dogecoin มาเปลี่ยนเป็น Roller Token ของ ของเกม Rollercoin อ่ะ เท่ากับมัน พอคิดดูแล้วมันมันแพงกว่า แพงกว่า ยู เอส ดี ที นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราแลกเปลี่ยนของ ยู เอส ดี ที ไปปุ๊บ แล้วเราโอนไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ Rollercoin ยู เอส ดี ที แล้วเราไปเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที เลยอย่างเงี้ย Rollercoin เราก็จะได้ หนึ่ง เหรียญต่อหนึ่ง Roller Rollercoin เออ พูดสลับกัน ก็คือ หนึ่ง เหรียญ ยู เอส ดี ที อยู่กับ ไปแลกได้ หนึ่ง เหรียญ Rollercoin นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า Dog Dogecoin อ่ะต้องใช้ประมาณ ห้าถึงหก เหรียญขึ้นอยู่กับราคาเหรียญปัจจุบันว่าราคาถูกหรือแพงนะครับ แล้วอัตราการแลกเปลี่ยนในเกมอ่ะแพงมาก ซึ่งซึ่งผมคำนวณแล้วแพงจริงๆนะครับผม เออ แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วผมก็พยายามที่จะไม่ ไม่ไม่แลกเปลี่ยนกับมัน เพราะว่ามันเราจะเอาไว้ถอนเงินด้วย นะครับผม เออ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแพง แต่ทีเนี้ย บิทคับ อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ มันค่าธรรมเนียมในการโอนอ่ะ สิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับผม แต่ตอนเนี้ยมันขึ้นเป็น สามสิบ ยู เอส ดี ที ซึ่งแพงมากเกือบพันกว่าบาทแล้ว ยู เอส ดี ที อ่ะมันขึ้นราคาประมาณ สามสิบสาม เกือบ สามสิบสี่ แล้วอ่ะ จากเมื่อก่อนประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสอง บาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญ ก็ เมื่อก่อนถ้าเกิดผมโอนไปตอนก่อนอ่ะ ก็คือประมาณแค่ประมาณ สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย แต่ที่ผมคำนวณราคาเหรียญโดยประมาณเนี่ย ที่ผมคิดคร่าวๆเลยตอนก่อนก็คือประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแล้วนะครับ ห้าพัน กว่าบาทเลย ถือว่าแพงมาก แต่ไม่เป็นไร ผมจะตั้งงบไว้แค่ ห้าพัน บาท หักค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปให้ถึง Rollercoin แล้ว Roller Rollercoin เนี่ยผมขุดเหรียญไว้ได้ สามสิบ ยู เอส ดี ที แล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่พอ ผมจะเอาเหรียญที่ผมขุดไว้อะเอามาแลก เอามาแลกเพิ่มนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ได้กดกด พาร์ทออกมาแล้วก็เอาเครื่องขุดฟรีมาเป็นของเราเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเติมกันกันเลยดีกว่านะ หาเรื่องเสียตังค์เนี้ยกู โอ้ยปวดหัว ก็ตอนนี้ผมเข้าอยู่ใน บิตคับ แล้วนะ บิตคับ ก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้เราดูเหรียญปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เหรียญ ยู เอส ดี ที ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน สามสิบสามเก้าหก เกือบ สามสี่ เลยนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างสูง อ้าว โดดไป สามสี่ ละ ชิบหาย ก็ราคามันก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ แล้วมันมีค่าธรรมเนียมอีก ศูนย์จุดสองห้า อันนี้เหรียญที่ผมมีแบบขุดขุดแล้วขุดขุดไว้แล้วมันก็โอนเข้ามาตรงอัตโนมัติ มีแค่ ยี่สิบแปด บาทเองนะ แต่ว่าเหรียญพวกนี้ผมจะไม่ยุ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะโอนเงินเข้ามา เราก็ต้องเข้ามาตรงฝากเงิน เข้ามาตรงตรงใน บิตคับ ก่อนนะ เรากดฝาก อ่า ทีนี้พอเรากดฝากแล้วทีนี้เราก็เลยต้องมาติ๊กตามธนาคาร แล้วเราก็ระบุจำนวนเงินไปเลย ผมก็เพิ่มประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผม ห้าพัน บาท แล้วก็ยอดต้องโอนตามระบุ แล้วก็กด คิว อาร์ code หนึ่งครั้ง ห้ามใช้ซ้ำ แล้วเขาก็งดโอนช่วงเวลา ห้าทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง บางทีพวกระบบธนาคารมันปิดเงินอาจจะเข้าช้าหรือหายก็ ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองเกี่ยวเรื่องพวกนี้นะ โอเค แล้วผมก็กด ต้องการฝากเงินใช่ไหม แล้วก็ yes ไป เขาก็จะให้ คิว อาร์ code มานะครับ แล้วเราก็ใช้ คิว อาร์ code นี้ อ่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่ยอดเงินของผมในบัญชีของผมเองนะ แล้วก็เราก็กดสแกน อันนี้คือเราก็สแกนได้เลยนะ มันก็จะขึ้นบอกว่าให้โอนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ได้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปเลยยืนยัน ทีนี้เราก็กดอีกทีหนึ่ง มันก็จะให้เรายืนยันเป็น บิตคับ ออนไลน์ แล้วก็โอนเข้าไปครับ ยืนยันอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เงินผมก็เข้ามาแล้ว ดูใน History ได้นะครับ มันจะมีบอกว่าเราได้มาเท่าไหร่ ก็คือตอนนี้ผมได้มาประมาณ ห้าพัน ละใน History ก็ประมาณ ห้าพัน บาท ทีนี้เราจะโอน เราจะต้องแลกเปลี่ยนเป็นค่าเงิน ยู เอส ดี ที ก่อนนะครับผม อ่า เราก็กดมาที่ ยู เอส ดี ที อุ้ยมัน สามสี่ แล้วว่า โอ้ย แสดงว่าช่วงแรกเดี๋ยวขอดูกราฟก่อน ช่วงแรกมันขึ้นไปเท่าไหร่วะเนี่ย สามสี่สิบตังค์ โอ้มันโดดไปเกือบสามห้าบาทเลยนะครับ ตอนนี้มัน โอ้ ถือว่าผมโชคดีที่ว่าซื้อตอนนี้มันร่วง ร่วงลงมา แล้วคือก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะร่วงแบบก็ถือว่าแพงอยู่กว่าตอนแรกนะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าเราจะซื้อได้ประมาณกี่เหรียญ แต่ภาวนาขอให้ได้ห้าสิบเหรียญ เดี๋ยวผมค่อยซื้อในเกมก็ได้มั้ง โอเค เดี๋ยวเราก็จะซื้อก่อน ห้าพัน บาท แล้วก็ซื้อเป็น เวลาเราซื้อเหรียญแล้วก็เราเข้ามาเข้าตรงนี้ก่อนนะ เข้าเหรียญที่เราจะซื้อแล้วเราก็คลิก ยู เอส ดี ที แล้วเราก็เลือกเป็น เป็น stock หรือ เอ้ย เป็น market market ก็คือระบุจำนวนเงินไปเลย แล้วพิมพ์ไปเลย ห้าพัน บาท แล้วก็เริ่มทำการซื้อ แต่ว่ามันได้ไม่เต็ม ห้าพัน บาทนะ จะบอกว่ามันได้ไม่เต็มนะ มันจะหักค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสองห้า ด้วย โอเค เราก็กดซื้อไปเลย ปั๊บ อ่า ตอนนี้เงินบาทผมหายไปหมดแล้ว ผมได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เหรียญ ซึ่งไม่ครบว่ะ ไม่ครบเลยอ่ะ ไม่ครบประมาณ ขาดอีกประมาณ สี่ เหรียญ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คใน Rollercoin ก่อน ว่าผมแลกได้ป่ะ เดี๋ยวผมจะโอนเข้าไปในเกม Rollercoin ผมโอนได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เหรียญ คือราคาพาร์ทที่มันซื้อมันจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ ใช่ป่ะ เดี๋ยวขอ ขอดูก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โอเค หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คือเวลาเราซื้อเราจะซื้อประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คือผมต้องแลกเหรียญในเกมอีกประมาณ สามถึงสี่ เหรียญนะครับ น่าจะแลกประมาณอีกประมาณ สามถึงสี่ เหรียญ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราโอนเข้าเกม Rollercoin นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเราดู ดูหน้าจอพร้อมกันไปเลยนะครับ ก็คือหน้าจอของ บิตคับ กับหน้าจอ Rollercoin นะครับ ดับแรกก็คือเดี๋ยวในเกม Rollercoin อ่ะ มัน มันเป็นแบบนี้นะ เราก็ต้องเติมเงินเกม เราก็ต้องเข้าที่กระเป๋า Wallet แล้วเราก็เลือก ยู เอส ดี ที นะครับผม ทีนี้มันจะบอกว่า ยู เอส ดี ที อ่ะ ขั้นต่ำประมาณ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ ในการเติมจำนวนฝากขั้นต่ำอยู่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ <coughs> เพราะค่าธรรมเนียมมันสูงมากเลย ทีนี้ถามว่าเราจะนั่นยังไง เราก็เข้ามาที่ บิตคับ นะ แล้วเราก็เลือก ยู เอส ดี ที แล้วเราก็เลือกถอน กดถอนไปนะครับ แล้วก็เราก็จะระบุจำนวนของ ของเหรียญเรา หรือจะกดทั้งหมดเลยก็ได้ กด แม็ก ไปเลย ผมก็กด แม็ก ไปเลยนะ แล้วผมก็กดผู้รับก็คือสแกน ผมก็จะมาสแกนนี่ อ่ะ พอสแกนปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวสแกนมาอีกรอบผมก็ให้ดูไปเลยอ่ะพอสแกนแล้วมันก็เด้งมาอย่างนี้เลย คือถ้าเกิดสมมุติเราสแกนมันจะเป็นหน้าจออย่างนี้นะ หน้าจอในมือถือแล้วก็ ตรง คิว อาร์ code แล้วก็กดสแกนเข้าไปนะครับ ก็คือเงินที่ผมจะเข้าไปจริงๆอ่ะประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วแต่ว่าในเกมของผมมี สามสิบ Rollercoin อยู่แล้ว ซึ่งเวลาเราแลกเปลี่ยนอ่ะ ถ้าถ้าไปดูในเนี้ย คือมัน ยู เอส ดี ที หนึ่ง ยู เอส ดี ที มันมันแลกเหรียญต่อเหรียญเลยนะ ผมปรับเหรียญไปเท่าไหร่มันก็ขึ้นเท่านั้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมกดยืนยันเลยแล้วกัน เวลายืนยันผมก็ใส่รหัสแล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าจอเกมว่าเงินเข้าหรือเปล่า โอเค แล้วผมก็ยืนยันการถอน ก็คือการใส่รหัสของตัวเลขที่เราบอกเอาไว้ ตอนนี้ยอดเงินผมก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหม แต่ว่าเราต้องไปกดยืนยันในอีเมลด้วย อันนี้ผม ไม่สามารถให้ดูได้เพราะว่าเป็นเมลส่วนตัวนะครับ ผมทำเมลแยก กันพวกสแปมหรือพวกแฮกเกอร์เอาไว้หลอกมันอีกที เวลาทำธุรกรรมผมก็จะแยกเมลไว้ทิ้งครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูในเกมว่าเงินเข้ายัง
เข้ามา
อ่าโอเค ก็
ยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้เงินมันก็เติมเงินไปสักพักหนึ่งตอนนี้คือเข้ามาแล้วนะครับเป็นร้อยยี่สิบเอ็ด
ก็คือมัน มันก็ถ้าดูจากเลขอะ
ตามที่ผมคิดไปอยู่แล้วแหละ
ตอนเนี้ย เงินเข้าในระบบ
ก็คือมันมันก็ถ้าดูจากเลขอะ
ร้อย รถ
ตอนนี้
คือ
เงินเข้าในระบบประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมถ้าบวกสามสิบ Rollercoin คือตอนที่เราโอนอะ มันบอกว่าค่าธรรมเนียมสามสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ แต่ว่าพอเราโอนเข้าไปจริงมันคิดยี่สิบห้าเท่ากับเราก็ประหยัดไปอีกห้า ยู เอส ดี ที ก็โอเคนะ เท่ากับแพงกว่าตอนก่อน จากตอนก่อนสิบห้า จากตอนก่อนสิบห้าเหลือยี่สิบห้า ก็โอเค ก็แพงประมาณสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ตอนนี้เงินเกมก็เข้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาโอนเงินกันเลยดีกว่า ตอนนี้มันได้เท่านี้ใช่ไหม แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันโอนได้หมดทุกเหรียญเลยหรือเปล่า มันมีเศษอะคือจริงๆมันไม่มันไม่น่าจะมีเศษนะ เพราะว่ามีเศษแล้วมันไม่ให้โอนอะ มันให้โอนแบบเพียวๆมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ พิมพ์ไปเป็นเศษด้วยนะ ร้อยยี่สิบเอ็ด จุดหก นะครับผม จุดไม่ได้อ่ะ มันไม่ให้จุด มันไม่ให้จุด เท่ากับเรา จริงๆผมไม่น่าโอนพวกเศษ ยู เอส ดี ที เลยนะครับ เพราะ เพราะว่า เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะโอนเติมเข้าไปอีก เพราะเกิดมันมี part ต่อไปนะครับ ในการซื้อของนะครับผม ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้เป็นเหรียญ เพราะว่าเวลาเราโอนไปแล้วเราต้องเอา เอาให้เต็มเต็มไปเลย เพราะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์โหลด เป็นเปอร์เซ็นต์ของ ของเหรียญอ่ะ มัน มันไม่คุ้ม ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผม โอเค ก็ผมก็จะกดแลกไปเลยแล้วกัน แล้วเราก็กดซื้อไปเลย ร้อยยี่สิบเอ็ด มันให้เราใส่ชื่อด้วยว่ะ คือผมไม่อยากใส่ชื่ออะ เอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่ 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 แบ็กกลับได้ไหม ทำไม มันให้เราใส่ชื่อเรา คือผมอยาก โอนไปเลยอะ ร้อยยี่สิบเอ็ด คือผมก็งงๆเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรก อ่ะ ถ้าเราไม่กดมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค เราก็อาจจะต้องใส่ชื่อไปก็ได้มั้ง กมลจ้าไป ใส่ชื่อเป็นกมลจ้า แล้วก็อายุ สามสิบหก อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นภาษาไทยแล้วกัน เป็นเจ้าของธุรกิจไหม ลูกจ้างนักเรียน ฟรีแลนซ์ ว่างงาน อ่ะ โอเค ผมลงเป็น เป็นว่างงานแล้วกัน ประเทศ ประเทศไทย หาไทยก่อน เอ้ย ระบบเกมมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ เวลาโอน มันอาจจะเป็นสังกัดของแต่ละประเทศมั้ง โอเค เดี๋ยวเราหาก่อน อ่ะ เจอไทยละ ก็โอเค ประเทศไทย แล้วก็โทรศัพท์ ไม่บังคับ แต่ว่าผมไม่ใส่เบอร์ดีกว่า นะครับ แล้วก็เป็นชื่อเฉยๆ ต้องการซื้อเสร็จสมบูรณ์ ปั๊บ ก็ให้ทำธุรกรรมเสร็จ วู้ฮู้ ก็โอเค เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หก ไม่ค่อยดีเลย ตอนนี้ผมมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ดีใจกับผมด้วย โย้ โอเค ทีนี้เราก็จะทำการซื้อ part กันแล้ว จากที่เราเติมเงินไป อันนี้ก็ดูว่ามีคน มีเพื่อนมากดเพิ่มไหม ไม่มีเราก็ไม่เอา เราก็กดรับรางวัลเลย ทีนี้เราก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ มาแล้ว ตอนนี้ผมทำ quest ไว้ ประมาณเหลืออันสุดท้ายแล้ว ประมาณ สี่ร้อย คือตอนนี้ต้องเก็บรายวันถึงวันจันทร์หน้า นะครับ ถึงจะได้ แต่ แต่ว่ามันเหลือเวลาอีกประมาณกี่วันวะ ที่มันบอกเราอะเหลือประมาณอีกประมาณหนึ่งวันกับสิบเก้าชั่วโมง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันตัดเลยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องซื้อก่อน ซื้อก่อนเพราะว่าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแล้ว เพราะว่าเครื่องขุดไอตัวคอยกับไอพวกนี้ก็เกิน เกินร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ Roller Token ละ ผมก็กดซื้อเลย ปั๊บ ต้องการจะซื้อหรือไม่ กดใช่ ทุกเหรียญเข้ามาแล้ว โอ้โห แจ่มโคตร ตอนนี้คือปลดล็อกหมดทุกอันแล้วนะครับ ทั้งเหรียญ ทั้งกำลังขุด กำลังขุดฟรี แล้วก็เป็นเหรียญ จนเหลืออันสุดท้าย อันสุดท้ายนี้ก็คือ ถ้า quest มันยังเดินไปต่อให้ผมจน จนเสร็จผมก็จะได้มา แต่ถ้าเกิดมันไม่เดินต่อให้ผมเสร็จก็ เท่ากับผมพลาดไป แล้วเรามาดูว่าตอนนี้ผมเหลือ Roller Token เท่าไหร่ เหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง Roller Token นี้ถ้าซื้อเงินเกมแล้วซื้อแล้วซื้อเลยนะ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่า เป็นระบบของเกมเขาให้ให้เราเก็บเอาไว้ ไม่สามารถเอาไปแลกเป็น Bitcoin หรือเป็น Dogecoin หรือเป็น Ethereum ไม่สามารถแลกได้ แต่ถ้าเราเอา Ethereum Dogecoin หรือ Bitcoin เอามาแลกแลกได้นะครับ สามารถแลกได้ โอเค ทีนี้ผมก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูของสัปดาห์นี้ที่มันจะขายอาทิตย์สุดท้ายกันดีกว่า อ้าว เฮ้ย <laughs> หน้าจอหาย ใจแป้วเลย อ่า อันนี้มันก็ลดอีกประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตัว Dogecoin เนี่ยแพงมากเลย เพิ่มกำลังขุดแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับตัวสีแดงสองเครื่องนะ ประมาณ สองร้อย เท่ากับ สองร้อย นะ แต่ว่าตัวขุด Dogecoin เนี่ย เครื่องขุดอ่ะ หกร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นราคาที่สูงว้าวเลยอ่ะ ซึ่งจริงๆ ทีแรกผมก็สงสัยว่าทำไมราคามันเท่าไหร่วะ ทำไมไม่มีขาย อ๋อ มันจะขาย limited นะครับ พวกเครื่องขุดบางบางเครื่องอ่ะจะขาย limited เลย ว่าให้เราขายซื้อเท่าไหร่ แต่ว่ามันแพงเวอร์ แต่ว่ามันประหยัดพื้นที่เรานะครับ สำหรับคนที่พื้นที่เต็มแล้วอ่ะ เขาก็จะซื้อเครื่องที่มันขุดสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เต็มกากๆแบบผมนี่ก็คงยังไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเครื่องขุดของเราอ่ะ ได้เพิ่มเยอะแค่ไหนบ้างครับผม โอเค เราก็จะมาใส่กันเลย นี่ อันนี้เป็นสองลิกเราก็ใส่มา โอ้ย สวยสวย อนาคตมันสามารถขายได้นะครับ ผมจะบอกว่าอนาคตมันขายได้นะ ไอ้พวกเครื่องขุดเนี่ย เขาเขามีตั้งโปรแกรมไว้แล้วว่าวันหนึ่งถ้าเครื่องขุดมันเต็ม เต็มเมื่อไหร่ คือเขาจะเริ่มให้ให้ user ขายขายกันเองนะครับ คือเหมือนใครที่จะมาขอซื้อต่อจากเราก็คือต้องซื้อซื้อกันเอาเองอ่ะ อ่า แจ่มโคตร เป็นไงครับ โอ้โห เอ้ย เราจะย้ายก็ได้นะครับ ขอย้ายหน่อย ขอย้าย อือหือ ขอย้าย ขอย้าย มุบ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  ว้าว ย้ายที ย้ายที มุบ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  อืม ตัวเล็กก็ต้องอยู่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็ต้องอยู่ตัวใหญ่สินะ อือหือ เต็มหนึ่งชั้น โอ้โห จะ จะดีใจอะไรขนาดนี้ คือ คือจริงๆกูเสียตังค์นะเว้ย ห้าพัน โอเค เดี๋ยวเรา พอเสียตังค์ห้าพันใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเราจะขอเปลี่ยนกำลังขุดนะครับ มาขุดเหรียญ เหรียญพวกเนี้ย <laughs> เพื่อที่ เพื่อที่เราจะได้ทำเอาเงิน ห้าพัน ที่เราเสียไปคืนมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ขุดเลอโทเค็นละ ผมจะไปขุดอย่างอื่นแทนละ ตอนนี้มันขุดได้จนเท่าไหร่วะ Dogecoin ขึ้นเป็นสามสี่เลยนะ Ethereum ขึ้นสี่สิบ ไอ้ บิตคอยขึ้นเป็นร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะย้าย ย้ายฝั่งละ Roller Token จะขุดแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือขุดนี่เลย บิตคอยไปเลยนะครับ เพราะว่า บิตคอยมันถอนได้ขั้นต่ำ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนอีกที แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปถอนทุกคลิปเลยนะ ห้าสิบใช่ป่ะ เจ็ดสิบ อ่ะ เราก็จะมาคูณกันดีกว่า ยี่สิบ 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 เท่ากับหกสิบ หกสิบ อ่ะ บิตคอยไปสามสิบ เจ็ดสิบ อ่ะ เรา อันนี้คือการแบ่งกำลังขุดนะ อืม ดีไม่เอ่ย ดีไม่เอ่ย เอา เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่ แล้วเราโทเค็นก็ประมาณ สี่ สี่จุดเก้า แล้วส่วน บิตคอยขึ้นเป็นสามเลยนะครับ เพราะว่า บิตคอยขุดอีกนิดหนึ่งก็ผมก็จะได้ละ ได้เลิกถอนแล้ว Dogecoin อีก Ethereum ต้อง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ถึงจะถอนได้ ก็อย่างน้อยเราเสียตังค์ไป ห้าพัน แล้ว อันเนี้ยเราต้องขุดคืนมา ห้าพัน นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อ่า ขอพูดทิ้งท้ายอีกหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็สำคัญมากครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดคิดดูดีๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเราลงทุนกับเว็บบางทีมันอาจจะปิดหนีหายไปก็ได้ หรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าลงทุน แต่ว่าการลงทุนบางครั้งก็ ลงทุนไปแล้วไม่ได้ บางทีก็ลงทุนไปก็ได้มาคุ้มก็มีนะครับ แต่ว่าเว็บเนี้ยมันเปิดมาสามปีแล้วตั้งแต่ที่ผมเล่นมา คือผมดูมาประมาณสองปี แล้วก็เพิ่งมาเล่นปีที่สามนี่นะครับผม มันจะเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว แล้วก็ผมไม่ได้เล่นขุดแรกๆนะครับ แล้วผมก็ถามว่าสายฟรีเล่นได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เล่นสายฟรี แต่ที่ผมเติมเงินเพราะว่า พอดีผมทำ quest แล้วมันได้เยอะมากเลย แล้วผมก็จะใช้วิธีการถอนทุนคืนโดยการ โดยการขุดแล้วก็ขึ้นมา แต่ว่ามันช้า มันช้ามาก ช้ามากในการถอนถอนทุนคืนนะครับ เพราะว่าต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆมากๆเลยในการถอนทุนคืนด้วย แต่ว่าเว็บนี้คือมันก็ถามว่าจ่ายจริงไหมก็เดี๋ยวรอดูคลิปตอนที่ผมถอนเบิกเงินดีกว่าอีกทีนึงนะครับผม คือคลิปที่ผมขุดมาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะซื้อเครื่องขุดซะมากกว่า มากกว่าที่ที่จะมาถอนเงินนะครับผม ก็เกิดผมเก็บครบสามเหรียญเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปที่สามารถถอนทุกเหรียญเลยนะครับ ทั้ง Dogecoin Bitcoin Ethereum ถอนทั้งหมดทุกเหรียญเลยนะครับ โอเค